สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระคำนำพระพรเช้าวันนี้ในเสนอในหัวข้อเรื่องคุณเตรียมพร้อมหรือยัง ปรากฏเรื่องราวดังต่อไปนี้ สมัยมัธยมปลายฉันเคยทำงานที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดอยู่2 ปีกว่า งานบางส่วนก็ยากฉันเคยถูกลูกค้าต่อว่าเพราะเขาไม่ต้องการใส่ชีส ลงในแซนด์วิชที่ฉันไม่ได้เป็นคนทำหลังจากออกจากงานนั้นไม่นานฉันก็สมัครงานด้านคอมพิวเตอร์ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง นายจ้างกลับสนใจประสบการณ์ที่ฉันเคยทำงานที่ร้านฟาสต์ฟู้ดมากกว่าคอมพิวเตอร์เสียอีก เขาอยากรู้ว่าฉันรับมือกับลูกค้าอย่างไร ประสบการณ์แย่ๆในที่ทำงานเก่าเตรียมให้ฉันพร้อมสำหรับงานที่ดีกว่า หนุ่มน้อยดาวิดฟันฝ่าผ่านประสบการณ์ มากมาย ที่เราต่างก็เห็นว่าแย่ ในประสบการณ์ชีวิตของดาวิด เราทั้งหลายเห็นว่าเป็นประสบการณ์ที่แย่ เมื่ออิสราเอลถูกท้าทายให้ส่งคนไปสู้กับโกลิอัท ไม่มีใครกล้าพอที่จะรับหน้าที่นี้ไม่มีสักคนเดียว ยกเว้นดาวิดกษัตริย์ซาอูลลังเลที่จะส่งดาวิดไปสู้ แต่ดาวิดอธิบายว่าเมื่อเขาเป็นคนเลี้ยงแกะ เขาเคยสู้กับทั้งสิงโตและหมีเพื่อฝูงแกะของเขา เขาพูดอย่างมั่นใจว่าพระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากขยุ่มเท้าของสิงห์และหมี จะทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากมือของคนฟิลิสเตียคนนี้ เป็นการ เป็นคนเลี้ยงแกะ อาจไม่ได้ทำให้ดาวิดเป็นที่นับถือแต่กลับเตรียมเขาให้พร้อมที่จะสู้กับโกลิอัท และในที่สุดก็เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งอิสราเอล พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ เราอาจตกอยู่ในสภาวะหรือสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่พระเจ้าอาจกำลังเตรียมคุณเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ตลอดทั้งวันนี้ขอพระเจ้าทรงนำเราให้เรามองดูชีวิตของเราเราอาจจะตก อยู่ในสภาวะการหรือสถานการณ์ที่ยากลำบากในวันนี้แต่พี่น้องจงชื่นใจว่า พระเจ้าอาจจะกำลังเตรียมคุณเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าของพระองค์ อาเมน